โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะยังอยู่ที่บรรยากาศของงานสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 22 ที่เมืองทองธานีซึ่งที่ออกอากาศนี้จบงานกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าองค์ความรู้ยังมีอยู่แน่นอนนะคะ เราก็พยายามจะ เลือกมาแล้วก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมคิดว่าที่เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพท่านผู้ชมด้วย ซึ่งยังคุยกับเภสัชกรณัฐดนัยมุสิกวงศ์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณหมอแอ๊กของเรามาเป็นหัวหน้าศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคุยกับคุณหมอแอ๊กต่อ เมื่อสักครู่นี้คุยกันไปว่าให้ดูเรื่องของการจ่ายยาให้พื้นฐานตั้งแต่เบาๆไปจนถึงขนาดแรง
พื้นฐาน ของแต่ละบุคคล ใช่ครับ แรงใช่ครับ
เมื่อกี้คือเริ่มต้นจากมีอะไรนะมะขามแขก
ไฟเบอร์ มะขามแขก
ไฟเบอร์น้ำมาถึงใช้ยาก็มะขามแขก
น้ำ ใช่ครับ
แล้วก็มาอะไรนะมี
ฝากคูณ
ฝักคูณทีนี้มีตัวอื่นอีกไหมคะที่จะช่วยได้
ก็อย่างที่บอกครับอย่างมะขามป้อมเนี่ยก็ช่วยได้นะมะขามป้อมตัวเดียวนี่แหละใช่ครับ
ฮะมะขามป้อมเนี่ยเหรอ เหรอคะ
นะครับก็อย่างที่บอกมีประสบการณ์นะฮะ คนไข้เนี่ยกินยาน้ำแก้ไอมะขามป้อมเนี่ยแหละนะ
<laughs>
เขาก็บอกว่าเขาถ่ายเหลว
อ๋อ
มากขึ้นแล้วก็ช่วยระบายด้วยซึ่งถ้าเราย้อนดูไอตัวข้อมูลเนี่ยมันก็บอกว่ามะขามป้อมมันก็มีฤทธิ์ในการช่วยระบายด้วยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ แน่นอนมันเปรี้ยวอะเนาะเปรี้ยวฝาด
ใช่ครับ ถ้าเป็นแผนไทยเขาก็บอกว่าอะไรที่มัน รสเปรี้ยวอะเนาะมันก็กระตุ้นลำไส้อยู่แล้ว
ก็ช่วยกระตุ้นลำไส้แต่ว่า
นะครับ
คือถ่ายเหลวเนี่ยหมายความว่าอุจจาระมันเหลวลงแต่ไม่ได้ท้องเสียใช่ไหม
ไม่ได้ท้องเสีย
ต้องเข้าใจแยกแยะกันนะแยกกันนะ
แยกกันแยกกันไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
คือลักษณะของอุจจาระที่ท้องเสียกับถ่ายเหลวมันคนละแบบ
ที่ผมกล่าวมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์กระตุ้นเนาะก็คือเหมือนมะขามแขก
กระตุ้นลำไส้ค่ะ
นะครับเนาะทีนี้แต่ว่าความแรงเนี่ยของแต่ละสมุนไพรเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันนะครับ อะไรแรงสุดเนี่ย ในทางงานวิจัยมันยังไม่เคยมีการ
วัดระดับ
วัดระดับเอาไว้ว่าใครที่1 2 3นะครับแต่ว่าผมคิดว่าก็คงเป็นประสบการณ์ของแต่ละบุคคล
<laughs> โดสแบบไหน ค่ะ ลอง
ต้องลอง
ต้องลองจริงๆต้องลองไปเลยเพราะว่าจริงๆตอนที่พี่มีปัญหาเรื่องท้องผูกตอนนั้นหลังผ่าตัดที่ไปผ่าตัดแล้วเป็นพังผืดเนี่ย
จริงๆนะครับเนาะ ครับ ฮะฮะ ใช่ครับ
พูดตรงไปตรงมาลองทุกสูตรมาก่อนแล้ว
ครับ
ทานมาตั้งแต่มะขามเปียก
อืมฮะ
จนมะขามแขกจนอะไรใดๆแต่ตอนนั้นมันปัญหามันมาจากลำไส้พับ
ใช่ใช่ครับ
มันไม่ได้มาจากเรื่องตัวเนื้อในอ่ะ
ใช่ฮะคือท้องผูกเนี่ยมีหลายสาเหตุอย่างที่บอกใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอันนั้นก็ต้องอย่างจัดอย่างหนักอย่างแรงอยู่เหมือนกัน
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
ค่ะค่ะ
ท้องผูกเนี่ยถ้าเราศึกษาเชิงลึกหรือเป็นคุณหมอที่ทางเดิน
อ่าฮะ
ลำไส้อย่างเดียวเนี่ยมันเชิงลึกมากครับมันมาจากหลายสาเหตุเนาะทีนี้ก็อยากจะสรุปเอาไว้ง่ายๆครับคือท้องผูกเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาหาหมอครับคือมันเสียเวลาคนไทยหรือทั่วโลกเนี่ยเขาก็กินหาทางรักษาเองนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ <laughs> หาอาหารระบาย ค่ะ
แต่ว่า เมื่อไหร่ที่จะมาหาหมอก็คืออย่างเช่นท่านท้องผูกร่วมกับมีอาการปวดท้องร่วมด้วยนะหรือว่าเวลาถ่ายแล้วมีอุจจาระปนเลือดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสัญญาณว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า
สามารถมาตรวจเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลนะครับเนาะ
อา อะ ฮะๆ
ส่วนใครที่มีท้องผูกเบื้องต้นนะครับ3-4 วันแล้วเริ่มไม่ถ่ายรู้สึกไม่สบายตัวก็อยากให้ลองปรับเรื่องอาหารพฤติกรรมการออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆร่วมแบบนี้ไปก่อนนะครับเนาะ
อะฮะ อะฮะ อาค่ะค่ะเพราะจริงๆต้องบอกนะคะว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของร่างกาย
ก็ประมาณนี้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าคุณปล่อยให้ปัญหาท้องผูกเรื้อรังเนี่ยมันคือการอักเสบ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
ท้องผูกเนี่ยทำไมถึงต้อง ระวัง
อะฮะ
ท้องผูกนานๆก็ลำไส้อุดตัน
ใช
อุดตันเสร็จลำไส้อักเสบ
่ อักเสบ
ติดเชื้อไปกันใหญ่เลยตายด้วย
ตาย ตายนะคะไม่ใช่ไม่ตายอย่าคิดว่าท้องผูกธรรมดาแล้วไม่เป็นอะไรท้องผูกนี่ตายได้นะเพราะว่ามันไปเป็นบ่อเกิดของสาเหตุโรคอื่นๆอีกมาแล้วมากมายก็คือมะเร็งลำไส้
ตายครับ ใช่ครับ ถูกต้องเลยใช่ครับ ถูกต้องครับ
ที่สำคัญคือถ้าเราถ่ายออกไประบายออกไปไม่ได้เนี่ยเก็บพิษเอาไว้ในร่างกายในลำไส้นานๆเป็นมะเร็งลำไส้
ครับ
อันตรายมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องขับถ่ายใครคิดว่าเป็นเรื่องเล็กมันคือเรื่องสำคัญมากๆเลยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับท่านหัวหน้าศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเภสัชกรณัฐดนัยมุสิกวงศ์ขอบคุณน้องแอ๊กมากเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ขอบคุณครับยินดีครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันใหม่นะคะวันอาทิตย์หน้าเวลาเดิมเช้าๆแบบนี้ทางช่อง 33 กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า อันตรายจากการใช้ยานอนหลับ ห้ามพลาดนะคะ